กับคันนี้เป็น Pro 4X ที่เป็นสีเทาแรมโบแบบนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ สีสวยนะ เห็นรถคันจริงแบบนี้จะบอกว่าใครๆก็ชื่นชอบค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าของเขาค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เลย ใครๆก็ชอบกับตัวฟอนต์นิสสันค่ะ ที่เป็นสีส้มแดงแบบนี้ค่ะ ตัวสัญลักษณ์ด้านในก็จะเป็นสีดำเงา กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ พร้อมตัวฟอนต์นาวาร่าด้านบน และก็ข้อดีในตัว Nissan Navara Pro 4X คันนี้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ มีช่องสัญญาณหรือตัวเรดาร์ค่ะ ป้องกันการชนด้านหน้านั่นเองนี่เป็นลาย Kevlar ด้วยนะ สวยมากๆเลย กันชนด้านหน้าค่ะ ที่อยู่ทางด้านล่างที่มืออาจิจับอยู่ก็จะเป็นสีดำพร้อมตกแต่งตัวเส้นตัดค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Pro 4X คันนี้เลย สีส้มแดงนั่นเอง แค่ได้แบบนี้ก็หล่อออกจากโชว์รูมเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ กับไฟหน้าค่ะ เขามาพร้อมกับไฟหน้าโคมใหญ่ค่ะ ที่เป็น cross eye ค่ะ แบบ LED เป็นโปรเจคเตอร์ด้วย เป็นสีดวงแบบนี้เลย พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะนี่ มีตัวไฟเลี้ยวด้านในด้วยค่ะ สวยๆให้แบบนี้เลย และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED อีกด้วยค่ะ ตัวพื้นหลังด้านในตัวครอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำค่ะ ไปต่อด้านข้างกันเลยดีกว่าค่ะ กับซุ้มล้อสีดำตกแต่งด้วยเส้นตัดสีส้มแดงค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวยางนั่นเองที่เป็นฟอนต์มีสัญลักษณ์สีขาวตรงนี้มาด้วย ล้อด้านข้างตรงนี้ค่ะ ยางจะเป็นยางของโยโกฮาม่าสเปคยาง 255/65R17 ค่ะ ล้ออัลลอยสีดำเงาขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมน็อตล้อ 6 ตัว แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวครอบดุมล้อที่เป็นของโลโก้นิสสันมาด้วย เป็นสีส้มแดงแบบนี้เลย ตัดกันมากเลย ตัวอักษรของยางก็จะเป็นสีขาว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ กระจกมองข้างด้านนี้ก็จะเป็นสีดำเงา ด้านบนด้านล่าง แล้วก็ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นตัวกล้อง 360 องศาค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนอีกด้วยค่ะ ให้คมแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้าง ตัวด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีดำเงาพร้อมตัวปุ่มกุญแจ keyless หรือกุญแจอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้จะเป็นผิวสัมผัสให้ด้วยเพื่อการใช้งานที่ง่ายมากขึ้นค่ะ ด้านบนมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำเงาค่ะนี่จะบอกว่าสีราวหลังคากับตัวล้อสีเดียวกันและทำให้รถดูน่าใช้มากเลยค่ะ บันไดด้านข้างก็กว้างค่ะ สามารถเหยียบเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารก้าวเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยกับบันไดด้านข้างสีดำเต็มแผ่นแบบนี้ค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีดำเงา นี่มาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันดีกว่าค่ะ ฝาถังเปิดง่ายสะดวกสบาย บานใหญ่แบบนี้เลย รองรับน้ำมันดีเซลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 B20 ค่ะ ความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 80 ลิตร แล้วก็สามารถปิดเก็บไปแบบนี้ได้สะดวกเลย ซุ้มล้อด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นซุ้มล้อสีดำแถบเส้นตัดสีส้มแดงแบบนี้ ล้อด้านหลังก็สวยค่ะนี่ใครที่ชื่นชอบในตัว Nissan Navara Pro 4X ก็ต้องคันนี้เลย ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะนี่สเปคยาง 255/65 R17 ช่วงล่างของเขาค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพค่ะ แล้วก็บ่งบอกในตัวรุ่นของ Pro 4X ก็คือสติกเกอร์ด้านหลังเลย เข้ากันกับสีตัวรถมากๆเลยค่ะทางด้านนี้มาดูไฟท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวรถไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นี่ด้านบนเป็นไฟเบรกแบบ LED ด้วย ตัวเปิดกระบะด้านท้ายสีดำพร้อมช่องเสียบกุญแจ แล้วก็ตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ มีสัญลักษณ์ของตัวนิสสันตัวฟอนต์ที่เป็นสีส้มแดงมาด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังค่ะถึง 4 จุดเลย นอกจากจะมีกล้องแล้ว ก็ทำให้การถอยจอดด้านหลังได้อย่างสะดวกสบายค่ะ นอกจากจะออกจากช่องถอยจอดก็ปลอดภัยอีกด้วยกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังพร้อมตัวกล้องค่ะ นี่ยางอะไหล่ด้านล่าง มี 1 เส้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกระบะด้านท้ายกันดีกว่า เข้ามาพร้อมกับตัวช่วยผ่อนแรงกระบะด้วยนะ ครบเลยค่ะกับคันนี้ใช้งานได้สะดวกสบายบรรทุกสัมภาระต่างๆ บรรทุกสิ่งของพร้อมหูเกี่ยวค่ะ หรือเราต้องการแคมปิ้งก็สามารถกางเต็นท์นอนบนกระบะด้านท้ายได้เลย มีหูให้เราเกี่ยวยึดจุดตัวเต็นท์นั่นเองใช้งานได้สะดวกเลย มีเสารับสัญญาณด้านบนแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED มาด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ นี่ค่ะก้าวเข้ามาภายในตัวรถกันเลยค่ะอาจิพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถเรียบร้อยค่ะ กับผู้โดยสารแถวที่ 2 legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนเลยค่ะ ตัวเบาะค่ะจะเป็นเบาะหนังที่นั่งได้สบายมากๆเลย พร้อมลวดลายค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตะเข็บได้ถึง 3 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำแล้วก็สีแดงค่ะ นั่งได้นุ่มสบายแบบนี้เลย มีที่เท้าแขนตรงกลางที่เท้าแขนตรงกลางนี่ขนาดใหญ่ นั่งไปแบบนี้ได้สบายเลย พร้อมช่องวางขวดน้ำด้วย มีด้านหน้าก็จะมีช่องปรับอากาศหรือแอร์หลังมาค่ะ 2 ช่อง มีช่องวางของ แล้วก็มีพอร์ต USB ค่ะ เบาะบานใหญ่นั่งได้สบายเลย ประตูด้านข้างก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีดำที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำตะเข็บได้สีเทาค่ะ มีปุ่มกดด้านข้างกระจกมา แล้วก็ช่องวางขวดน้ำด้านข้างค่ะ มาเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อทางฝั่งของคนขับกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในตัว Nissan Navara Double Cab Pro 4X คันนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับพี่พรเทพ หรือเข้ามา Walk in รับชมตัวรถกับทางโชว์รูม นิสสันรุ่งเจริญคาร์สาขาสำนักงานใหญ่ได้เลยค่ะ นี่มาที่ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีดำพร้อมตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ แบบไฟฟ้าก็จะมีตัวล็อกรถ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มีช่องวางของด้านข้างมาด้วย มา ขึ้นมาด้านบนกันค่ะ ก้าวเข้ามาด้านบนตรงนี้ค่ะ เบาะหนังด้านหน้านั่งได้สบายมากเลยนะ บีบได้ด้วย และดันไปแบบนี้ได้เลย ปรับเอนปรับเลื่อนตามการใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ อ๋อแป้นเหยียบก็เหยียบได้ถนัดเท้ามากเลยค่ะ ส่วนนี่เลยพวงมาลัย จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับทิศทางการใช้งานค่ะ ตัวนี้ปรับได้ 2 ทิศทาง เรามาดูปุ่มฟังก์ชันทางด้านขวากันบ้างค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางด้านขวามีอะไรบ้าง ก็จะมีปุ่มใช้ reset ค่ะ สามารถ reset ตัว Type A Type B ในการขับขี่ ปรับแสงลดแสงของตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้เลย ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ แล้วก็ปุ่มปิดระบบต่างๆ นั่นเอง น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถของ Nissan Navara Pro 4X ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันเลยค่ะ นี่ภายในตัวรถค่ะทำการกดปุ่ม Push Start ให้ดูเลย นี่ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่ค่ะ
คำเตือนถนนลูกรัง
มีผู้ช่วยระบบสั่งการด้วยเสียงให้เราด้วยนะ หน้าจอค่ะของมาตรวัดตัวนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอข้อมูลแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ขนาด 7 นิ้วค่ะ จะเป็น TFT เลย สามารถดูข้อมูลการใช้งาน การตั้งค่าการขับขี่ หรือเลือกใช้งานแอปพลิเคชัน ต่างๆ ทางด้านนี้ได้เลย แล้วก็สามารถปรับเลื่อนแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ให้เราเลือกดูแบบนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเข็มค่ะ อัตราเร่งแล้วก็วัดรอบนั่นเอง พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สัญลักษณ์ของตัวนิสสันค่ะ ในตัวรุ่น Pro 4X ก็จะเป็นสีดำเงา ฟอนต์ด้านในก็จะเป็นสีส้มแดงค่ะ มีสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัย ทางฝั่งด้านซ้ายเป็นปุ่มการใช้งานค่ะ ของหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ แล้วก็สามารถเลื่อนดูด้านนี้ได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการตั้งค่าการใช้งานของระบบ Cruise Control ค่ะ มีการรับสายแล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงให้เราค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการปัดน้ำฝนพร้อมปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านซ้ายค่ะ มาดูตรงกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ กับนี่เลยหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ พื้นหลังด้านในจะเป็นสีดำเงาประกายมุกด้านในตัวกล้อง 360 องศา นี่เลยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนมีให้เราใช้เลือกใช้ต่างๆมากมายเลยนี่รองรับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ก็จะมีนี่ระบบเสียง Bluetooth FM AM ที่อยู่จุดน่าสนใจค่ะ ระบบเสียงแผนที่มีระบบ Navigation มาให้ด้วย แล้วก็สามารถเลือกเอาเลยว่าเราต้องการไปที่ไหนแบบนี้ได้เลยใช้งานง่ายค่ะ ตัวแมปก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ลงมาด้านล่างกันบ้างค่ะ กับนี่เลยค่ะ ช่องปรับอากาศตัวปุ่มปรับอากาศค่ะ ที่เป็นปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา หรือต้องการเลือกเป็นแบบอัตโนมัติก็เลือกได้เลย ปรับความแรงพัดลม ปรับเปลี่ยนโหมดก็สามารถเปลี่ยนจากช่องด้านนี้ได้เลย มาพร้อมกับหน้าจอค่ะดิจิตอลบอกตัวเลข ด้านล่างค่ะ ที่บอกไปในตัว Pro 4X เลยนี่มาพร้อมกับตัวขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนในเมือง หรือใช้งานไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือทางขรุขระก็สามารถเปลี่ยนการขับเคลื่อนตรงนี้ได้เลย มีตัวปุ่มล็อกเฟืองท้าย ปุ่มช่วยลงทางลาดชันค่ะ ปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะ มี power outlet charge นี่ทางด้านนี้ก็จะมีพอร์ต USB AUX มีช่องวางของด้านหน้าค่ะ วางสมาร์ทโฟนของเราเพื่อใช้งานกับตัวพอร์ตได้เลย ตัวพอร์ต USB ตัวปุ่ม shift lock แล้วก็จะมีช่องให้เราวางสมาร์ทโฟนแยกกันได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางคนขับแล้วก็ผู้โดยสารค่ะ วางได้เลย ตัวเกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ครอบเกียร์จะเป็นแบบโครเมียม มีบวกลบด้านนี้ เป็น piano black สีดำเงา เบรกมือ หุ้มหนังสีดำค่ะ ช่องวางขวดน้ำ วางแก้วน้ำ2ช่อง พร้อมกับกุญแจค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์รูปดอกไม้แบบนี้ นี่อาจีให้มองเป็นรูปดอกไม้เนาะ น่ารักน่ารัก ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถใช้รถกระบะใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลาง ตรงนี้ ก็จะเป็นหนังสีดำแล้วก็จะมีกล่องเก็บของตรงกลางมาด้วยค่ะ มีพอร์ต USB พอร์ต Type C แล้วก็ Power Outlet Charge ค่ะ จะบอกว่านอกจากจะเป็นที่เท้าแขนแล้วก็ยังสามารถเก็บของได้ด้วยชาร์จสมาร์ทโฟนของเราได้อีกด้วย เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะเป็นเบาะหนังพร้อมลวดลายตกแต่งลวดลาย ตะเข็บได้จะเป็นเหมือนกันหมดเลย ทั้งของผู้โดยสารแถวที่ 2 แล้วก็ด้านหน้าค่ะ จะมีทั้งหมด 3 สีเลยนี่ ด้านบนก็จะมีตัวฟอนต์ปัก Pro 4X ค่ะ ในตัว Nissan Navara Double Cab Pro 4X คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบเบรก ABS EBD VA ระบบเตือนเมื่อรถออกจากช่องทางค่ะ ระบบเหนื่อยล้าขณะขับขี่ค่ะ แล้วก็มีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าให้เราด้วยค่ะ ก็จะเป็นระบบภายในคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว Nissan Navara Pro 4X กันค่ะ มากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ จะบอกว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ ขับกระบะก็ดูเท่เหมือนกันนะ แบบนี้เลย เปิดง่ายค่ะ ฝากระโปรงเบา มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบน แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบด้านล่างค่ะ ข้อมูลของเครื่องยนต์ในตัว Nissan Navara Pro 4X คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบคู่ High Power ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ รหัส YS23DDTT ขนาด 2.3 ลิตร 2,298 ซีซี DOHC Twin Turbo Intercooler ค่ะ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 85.0 คูณ 101.3 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.4 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบ ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุดดีเซล B20 ค่ะ คันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อในตัว Nissan Navara Pro 4X ค่ะ แล้วก็นี่คือตัว และอาจียังอยู่กับพี่พรเทพค่ะ ที่ปรึกษาการขายค่ะ ของทางโชว์รูมนิสสันรุ่งเจริญค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะเพื่อจะให้ย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อ่ะครับพี่อาจิก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเน้นย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Nissan Navara Pro 4X ของเรานะครับโปรโมชั่นที่1นะครับลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย 0% 60 งวดได้เลยนะครับโปรโมชั่นที่ 2 เป็นเจ้าของรถง่ายๆ เพียงใช้เงินออกรถ 29,900 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Nissan Navara Pro 4X นะครับสามารถติดต่อได้ที่ 02 095-703-1000 นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ติดต่อบริษัทนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 095-637-6814 นะครับ ผมพรเทพที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ